สวัสดีจ้าท่านผู้ชมนะคะ แม่เกดมาเยี่ยมหลานหน่อยค่ะ เมืองบักม่วง บักม่วงย่าย เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์แม่ขวัญนะคะ เพราะว่าเลขของอาจารย์ทองฟ้าขาดกันนัดกันไว้นะคะ แต่ว่ากะแม่ขวัญเพิ่นก็ยากนะคะ เพราะว่าเพิ่งหลานหน่อยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมื้อนี้นะคะ ลูกของดอลล่านะคะ ดอลล่าชาแนลนะคะ ได้ผู้ชายนะคะ ได้ผู้ชายนะคะ เบิ่งบักม่วงท่านผู้ชม บักม่วงค่ะ กะนะคะ ดอลล่านะคะ เพิ่นได้ลูกชายนะคะ ชื่อน้องยูนะคะ กะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เกดนะด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้แม่เกดหาคลิปต่อๆไปนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เบิ่งผัก ย่าเพิ่นก็หดผักนะคะ หดผัก เดี๋ยวแม่เกดสิพาเข้าไปถามแม่ขวัญนะคะ เลขของอาจารย์ทองฟ้าขาดนะคะ เนี่ยจ้ะ แม่ขวัญเพิ่นกำลังอันนี้อยู่ ก็บ่ไปรบกวนเพิ่นเนาะค่ะ คุยกับอาจารย์ทองอยู่เนาะค่ะ ได้ตัวใดเนาะค่ะ เกดกับฟ้ามาส้มบักม่วงบักฮุงค่ะเนาะค่ะ ชม
เขียนเลยอัน
เอาโลด เอาโลด บักฮุง ชมเบิ่งบักฮุงดู
บัวมาเขียนอันให้
ฮุงหลายหลาย บ้านสวนค่ะ บ้านสวน บักฮุงน้อยๆนี่ก็ดกหลายนะคะท่านผู้ชม ดก นี่ ดก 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 แม่จานนี่ มาขอเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มีบักฮุง มาบักฮุงนำแอดไปตำเด้อจ้า เบิ่งจ้าท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ก็บ่ไปรบกวนแม่ขวัญ แม่ขวัญเพิ่นว่านี่ เดี๋ยวแม่เกดสิพาเข้าไปนะคะท่านผู้ชม เนี่ย กำลังนั่งอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ อาจารย์ เลขของอาจารย์ทองฟ้าขาดมาไปแม่
นี่ล่ะ บ้านเพิ่น
นี่นะจ๊ะ เพิ่นได้ตัวใดซะงวดนี้
ได้ 962 962 เลขบน 560
จ้ะ
บัดนี้ ข้างล่างนี่ได้หลักหนึ่งคือเก่าโอ้ยคือบ่มักแถบบุนี่ ย่านบ่ได้ซื้ออยู่หรอกซื้อแต่ว่าข้างบนมากคือมันตรงกัน
เด็กของอาจารย์นี่เต้
ตรงกันข้างบน62 60ตรงกันอยู่หรอก บ่ตรงแต่ข้างล่างข้างล่างเพิ่นให้12ให้14 16
เพิ่นมีตัวเน้นบ่คะแม่งวดนี้
อีอยู่ตัวเน้นกันนี่แหละ62นี่ล่ะตรงกันอยู่นี่ ตรงกัน 62
นะคะมันให้มานะคะท่านผู้ชม
60เป็นตัวรอง
เลขของอาจารย์มานะ
แต่ว่านี่เพิ่นมั่นใจล่างเด้อนี่
ล่างเต
12นี่ 12นี่เพิ่นมั่นใจล่าง
จ้ะ
เพิ่นว่าบ่ให้ซื้อบนเพิ่นเด้อ
หนูมันใจล่างเลยแม่นบ่แม่
เออนี่12นี่เพิ่นมั่นใจล่าง
เน้นตัวนี้เลยแม่นบ่
เน้นตัวนี้ตัว12 12 14 16เพิ่นให้เน้น
อืม
เน้นตัว12ตัวเน้นเพิ่น12ตัวนี้ตัวรอง
จ้ะ อืม
นี่ล่ะ เลขอาจารย์ทองฟ้าขาดก็ได้
ค่ะมาฝากนะคะท่านผู้ชมมาฝากเป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมก็มีเลขบนนะคะบน
ล่างมาก
962ค่ะ962แล้วก็560แล้วก็6032นะคะท่านผู้ชม
32เป็นตัวรองเพิ่น 60เป็นตัวเด่นเพิ่นเด้
โอ้ ตัวเด่นเอาวงกลมไว้ก็ได้แม่
เป็นตัวเด่นเพิ่นได้60นี่ได้
จ้ะ เนี่ยค่ะ
32เป็นตัวรองเพิ่นดอก
นี่บนนะบนนะคะ60นะคะอาจารย์ให้เน้นนะคะ60เป็นตัวเด่น ตัว32เป็นตัวรองนะคะท่านผู้ชมเลขล่างของอาจารย์นะคะของอาจารย์ท่องเพิ่นก็ให้มา
ยังว่าเพิ่นให้สองท้ายนะ
1 2 14 16นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเน้นๆก็
เพิ่นคือมั่นใจสองนะ
12นะคะท่านผู้ชม12นี่แหละค่ะ
เพิ่นให้สอง
นี่แหละค่ะ เพิ่นให้เน้นตัวนี้แม่นบ่แม่
ตัวเน้นตัวนี้ล่ะ12 ข้างล่าง
แต่ว่าเลขมันได้เข้ากันกับเลขแม่บ่ฮู้จักตัวบ่ฮะมันก็จำบ่ได้
เข้าอยู่ เข้า60เด้
อ๋อเข้า60นะคะท่านผู้ชม
60 62ของแม่นกัน
เล ขของแม่ควรมี062แม่นบ่
062
062ค่ะคันผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งคลิปของแม่เกดนะคะคงสิเห็นนะคะเลขของแม่ขวัญว่าเข้ากันกับเลขของอาจารย์ตัวใดนะคะท่านผู้ชม
มันเป็นเลขกลับกันอยู่เดียวนี่062เพิ่นพันเน้น60เนาะของเพิ่นเนาะ
062 จ้ะ
แม่พันเน้น 62เน้นให้
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่ามันก็คือกันอยู่
จ้ะ อ๋อ
แต่ว่าล่างนี่บ่คือเลยล่างนี่ของเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นให้หลักหนึ่งคือเก่าบ่เลยบ่มัก
อืม
จักสิถือบ่ถือผู้ ว่าสิซื้อนำเพิ่นตั้ง12หั่นล่ะเพราะมันเข้ากันเลขสองมาแฮง
จ้ะ
ก็เลยสิลอง
เดี๋ยวจ้าท่านผู้ชม
ก็เลยสิลองนำเพิ่นอยู่12ตัว
962 560 60 32เลขล่างค่ะมี12 14 16นะคะท่านผู้ชม ก็มีแค่นี้ค่ะเลขของอาจารย์เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไปด้วยจ้าคันผู้ใดเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางนะคะ สิถูกสิผิดก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเพราะว่าแม่เกดเอามาฝากท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาแล้วก็เป็นแค่แนวทางนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็ เลขของอาจารย์ก็มีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีโตมากบ่แม่เลขของอาจารย์มาเนี่ย
มาก60แล้วมันคือกัน
มัก60แม่นบ่
เออ60 62มันคือกันคล้ายๆกันอยู่
อืม
แต่ว่าข้างล่างนี่บ่คือเลย
จ้ะ
ข้างล่างบ่คือบ่มีข้างล่างบ่มีจักตัวกับเพิ่น
จ้ะ
งวดนี้ไปคนละทาง
จ้ะ
แต่ว่าก็บ่ได้ไป ถามเพิ่นมื้อนั้นไปพ้อเพิ่นก็เลย บอกเพิ่นฝากเลขมาให้แหน่เพราะว่าหัวจัดมาจากโรงพยาบาลพา ลูกไผ่ไปออกลูก
จ้ะ
ได้บ่ฮู้จักว่า เพิ่นว่าเพิ่นมักสองท้ายก็เลยเน้นให้12นี่
จ้ะ
แต่ว่ามันบ่เข้ากันคือเลข ข้างล่างนี่แหล้วบ่เข้ากันจักโต
อืม เลขของอาจารย์เพิ่นให้หลักหนึ่งแม่นบ่
เพิ่นให้หลักหนึ่ง
ให้หลักหนึ่งนะคะ
นั่นยังได้เว้าเพิ่นอยู่คือหนึ่งสิมาดูแท้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นยังบอกอยู่เดะเพิ่นยังเน้นมาอีกแต่ว่าเอา71ใส่นำแหน่
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่า ก็เลยว่าโอ้ย มักก็เลย บ่ลงให้เพิ่น
อ๋อค่ะ
71หั้นน่ะ717
จ้ะ
นี่คือกัน
ค่ะก็นี่แหละค่ะเลขของอาจารย์ท่องนะคะให้เบิ่งเพิ่มแคปหน้าจอด้วยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เอาไว้เบิ่งนะคะเข้ากับเลขผู้ใดนะคะ
เมื่อยก็เลยบ่ได้ไปถามเพิ่น ถามเพิ่นแต่หลายมื้อแล้วเพิ่นก็
อืม
ฝากมาให้เลยบ่ได้ลง
จ้ะ งวดนี้เนาะค่ะ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564นะคะ เกดเอามาฝากนะคะ
สิว่าออกดูแผ่นหนึ่งตัวนี้
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เกดนะเด้อจ้า
มันก็บ่แน่ล่ะว่าเนาะ สิว่านั่น
เป็นกำลังใจให้แม่เกดหาคลิปต่อๆไปมาฝากท่านผู้ชมนะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ค่ะ นี่นะคะ
ว่าเขา
นี่นะคะ
ล่างเพิ่นก็เน้นอยู่ แต่ว่าเข้ากัน 12 นี่ล่ะเข้ากันกับอัน
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่เกดก็
อาจารย์อื่น
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป